แฟนคลับ Official
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉัน
คลิปนี้เป็นคลิปดาบพิฆาตอสูรที่ผมคิดขึ้นมา และมีความสมจริงหรือเหมือนอนิเมะใดทั้งสิ้น และไม่มีเจตนาจะทำให้ตัวละครเสียหาย เพียงแค่ทำขึ้นมาเพื่อความฮาเท่านั้น รวมไปถึง What If ในคลิปนี้ จะมีความกาว และคำพูดคำจาที่มีอาจดูหยาบคายบ้าง หากใครไม่ชอบแบบนี้ออกได้เลยครับ ฟังคำเตือนผมด้วยนะ อย่าเพิ่งด่ากันละ
เฮ้ยเอาดาบมานี่เอาดาบมานี่เอาดาบมานี่
อะไร อะไร อะไรคุณฮากาเนสุกะ
ดาบดีเหมือนกันนะน่ะเอานี่เอาไป
อะไรอะ
ขอยืมดาบนี้แป๊บนึงเดี๋ยวมา
อะไรของเขาอะอันนี้เฮ้ยโหนี่มันดาบใหม่เลยนี่ว่าโอ้จริงๆจะมาให้เราสินะ ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหอุตส่าห์เอาดาบมาให้แหมจริงๆจะให้ดาบเราสิทำมาเป็นห่วงเราแต่แรกเราก็ได้ดาบใหม่มาละอันนั้นมันพังหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราฝึกต่อก่อนแล้วกัน
ทันยอด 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 ตื่น นอนกินบ้านกินเมืองเข้ามาเลย ทันยอดทันยอด ทันยอด
ฮะ
ทันยอดทันยอดทันยอด
อะไร โทคิลอดมีอะไร
พอดีฉันมีเรื่องอยากจะคุยนิดหน่อยเนาะ
คุยเรื่องอะไรโทคิลอด
พอดีฉันอยากคุยว่า คุณคานาโมริเป็นช่างตีดาบคนเก่าของฉันนะก่อนเขาจะเลิกตีให้ฉัน
แล้วฉัน แล้วข้างหลัง เอ้ย
แล้วเราควรทำไงดีอ่ะ
เราก็ควรฆ่ามันสิมันเป็นอสูรไม่ใช่เหรอ
ดังนั้นฆ่าไปเลยฆ่าวิ่งหนีแล้วกันเนาะ
ช่วยฆ่าสิ ข้างหลังเจ้า
ดังนั้นข้าขอหยิบอะไรแป๊บนึงเนาะ
หยิบอะไร
เอ้ยนี่แล้วก็ข้ารู้ไหมว่าข้าทำอะไร
ทำอะไร
ฆ่าฟีโร่
ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอ้า มันเป็นอสูรที่ไม่ได้เรื่องเลยว่ะแค่นี้แค่ดาบของฉันแค่นี้ก็ทำอะไรมันได้หมดละ
จริงปะจ๊ะ
เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย แกมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยมันคือร่างของมัน
พวกมึงหยุดก่อนพวกมึงหยุดก่อนโดยเฉพาะคนที่พักอ่ะมึงพัดแล้วระเบิดมันพุ่งไปข้างหลัง
จริงปะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ
โอ้
ย้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยโทคิลอดโอ้
ยความฝันพี่ตูนเป็นจริง
เดี๋ยวพี่ตูนเขาใช่เหรอเขาไม่ได้วิ่งเหรอเขาบอกคนไทยบินได้เหรอ
เออ เอานี่นายรู้จักด้วยเหรอ
ไม่รู้เอาเราก็ดูไอซีรีส์ไทยเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่
ปัญญาอ่อน
เอ้ย
เอ้ย
อะไรน่ะเอ้ยใครวะน่ะตัวอะไรอ่ะอสูรอีกแล้วโทคิลอด
มอง พ่อมึง
เอ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
มันบอกมองพ่อมันไม่ใช่พ่อเหรอนะ
เออใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่
มันพ่อนายปะ
พ่อมึงตายทั้งคู่แล้ว
พ่อเรา อ้าวไอ้
เอามา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมึงอยู่ไหนอ้าว
เอ้ยมันเอา
มึงมาดิอะไรอ่ะ
โทคิลอดช่วยด้วยโทคิลอดเอ้ยเดี๋ยว
ตายไม่รู้
โทคิลอดหยุดก่อนนี่เต้าน่ะเอาอยู่ไหนวะทางไหนวะอ๋อทางโน้นเฮ้ยหยุดก่อนอ่ะ
อะไร
แกน่ะเป็นอสูรขั้นไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็ตีกูไม่ ข้างขึ้นที่ห้า
โอ้ยกูข้างคืนที่6เว้ย
เอ้ยไม่ใช่
ปัญญาอ่อนตอนแรก
เรามาทำอะไรที่นี่
โอ้ยอสูรมาทำกับข้าวแดกมั่ง
อ้าวลุงนี้อ้าวโอ้ย
มาฆ่าคนไง แม่มึงเข้าไปอยู่ในกรงไหม
โอ้ย
อ้าวไม่นะโทคิลอดจะช่วยนายออกมา
เอ
โอ้ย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 
้ยไม่ต้องมานี่
โทคิลอดช่วยด้วย
ขังเหมือนเดิมเอาขังไม่
ไอ้
เอาโอ้
ได้เอา
ขังมัน
ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
แกทำเพื่อนฉันทำไมเนี่ยแกเป็นใครกันแน่เอาไปไหนแล้ววะ เอ้ย
ไปไหนแล้วเอ้ย
มันเปลี่ยนร่างแล้วโทคิลอด
เฮ้ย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 
รวมพวกมึงแล้วมีคนเห็นแค่4 คนเอง
เฮ้ยเจี๊ยบเบียวชิบหายไปดู
เดี๋ยวดิมันเอ้
โอ้ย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 
ย โดนขัง
หมา
โทคิลอดช่วยด้วยโทคิลอด
โอ๊ย
เอามันโทคิลอดฆ่ามัน
หนัก
ข้างขึ้นที่ฮะ มันคงไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก เอามัน
จริงกูจ้าจริงกูจ้า
โทคิลอดจริงจ้ะ
เฮ้ยมึงตายมาสิเถอะ ตายไปเลยตายไปเลย เฮ้ยมึงตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันยังมีเศษมานี่มันจะพูดแล้วว่าเมื่อกี้เศษปลามันอะ
พวกมึงจำไว้เลยกูจะล้างแค้นมึง โดนไอ้เหยินสองตัวฆ่าเนี่ย
โอ้ย
เอาชิต
อสูรหรือลิงวะ
สูรอะไรปัญญาอ่อนจังเลยวะเหี้ย
รู้สึกว่าตัวนี้มันจะชื่อว่าอสูรชัยนั้นนะรู้จักปะ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าตอนนี้นะเนซึขวัญจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราโดนพัดมานะเรารีบกลับไปช่วยเนซึขวัญไหม
ตอนนี้ทำไม อ๋ออยู่บ้านเปล่า
เพราะอสูรตัวนั้นก็ใช้เพราะอสูรตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นข้างขึ้นที่4เลยนะเราต้องรีบไปช่วยแล้วไปไหม
ก็ไปสิไปดิ
ไปดิไปเร็ว
เอ้าทางไหนอะรู้ไหมเนี่ย
ไปช่วย ทางนู้น
เอาไปดินำเร็ว
ทางนั้นไง
เฮ้ยเสียงอะไรอะไอ้บ้าเหี้ยเป็นอะไรไหมเนี่ย
นั่น อะใบไม่ใช่ มันชื่อเนซึขวัญนั่นไงเสียงมันอยู่แถวนั้นน่ะเนซึขวัญฉันมาแล้ว
เอาวิ่งดิวิ่งเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยโอ้ยเอ้ยหลบก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมีระยะ66ชานะเราอย่าเข้าไปใกล้มันใช่
66 อะไรชาบอมกึนนะเนาะ
ไม่รู้อันนั้นไอ้เคนี่หาแล้วอย่าเข้าไปใกล้มันมากนะนั่นแหละตอนนี้แหละเราเข้าไปใกล้มันได้แล้ว
เฮ้ยไปเลยโอ้ยเอ้ยมาดิ
อย่า เฮ้ย
มาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะพูดอะไรวะเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนมันจะพูดอะไรอ้าว
เอา easy ง่ายกว่าตัวเมื่อกี้
ทำไมมันตายไปเลยอ่ะ
นั่นดิ
นี่ขวัญเป็นไรไหม อ๋อโอเคดีแล้วไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แล้วตัวเมื่อกี้มันตายจริงๆแล้วเหรอไม่ใช่ไม่มี
ตายแล้วดิแต่มันฟื้นขึ้นมาอีกอ๋อ
มันยังไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยนะ
มันกากกว่าตัวเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ข้าเอาฮาแต่ตัวเมื่อกี้อะข้าเอาจริงนะมันพอมันเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเจ้าหันซ้ายหันซ้าย
อ๋อซ้ายอ๋อ
โอ้ตบฟักข้างหลังท่านอ่ะ
ข้างหลัง
ข้างหลังโทคิรอนอ่ะ
บาปหนายิ่ง เจ้าบาปหนา
มึงกระบาปหนากูอีก
ทำร้ายแม้กระทั่งคนอ่อนแอ
มึงพูดไหมจบเบียวเบียวมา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 
แกบาปหนากว่าคนอื่นอีกแกกินอสูรไปตั้งกี่คนกินคนมาตั้งกี่คนแล้ว
ใช่หรอ
ฉันกินอสูรกันเองไม่ได้นะ
แกกินคนไปตั้งกี่คนแล้วแกมาบอกพวกเราบาปหนาเหรอแกอะไรที่บาปหนาพวกเราน่ะ
ต้องโดนลงทัน
แกแหละต้องโดนลงทัน ยา
โอ้ย
อัญเชิญงูมาให้
โอ้ย เร็วทันจียอดมาช่วยดิ
ช่วยอยู่แต่ว่าฉันโดนขยับไม่ได้
ทันจียอดโอ้ย
อยู่ในนี้ใช้ปานอะไรไม่ได้เลยโทคิรอด ฉันกำลังโดนบีบแล้ว อยู่ในนี้ใช้ปานอะไรไม่ได้เลย
ทันจียอดทันจียอด
แกตะโกนหาเพื่อนทำไมสู้มันยังไม่จบเลย
ฉันโดนบีบ
<laughs> พวกคนบาปหนาพวกนักล่าอสูรแกมันสมควรตายกันไปซะให้หมดในที่สุดฉันก็อาจจะทำให้ท่านผู้นั้นพอใจได้แล้วสินะหวังว่าจะเลื่อนระดับมันเร็วไวหวังว่าจะไม่มีไอ้หน้าโง่ที่ไหนมา
กระบวนท่าที่หนึ่ง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
รักเล่เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ชิต
อะไรของมันวะ
แกใช่อสูรค่าขึ้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ฉันเป็นเพียงอสูรธรรมดาแค่นั้นแหละไม่ไหวเจอกัน
ไปด้วยอ๋อ
เฮ้ยไม่ยื้อเลยเหรอ
แกฆ่าทันจียอดเหรอแกทำเพื่อนฉันเหรอ
แล้วมันทำไมล่ะ
ฉันจะฆ่าแกไงปานความรักเฮ้ย
ไม่ฉันยังตายไม่ได้
ปิ้ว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  กูต้องเรียนด้วย ทันจียอด ทันจียอด
มิสโต้
เป็นไรไหมเนี่ย
น่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ ฝากในสุขวัญด้วยนะในสุขวัญ พี่น่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ
พูดเป็นแต่ฮือหอนทองก็บอกให้ใครออกมาดิ
ไม่น่าไหวแล้วล่ะปล่อยฉันไว้ที่นี่แหละ
บุยจีหลอดอะ
ไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหนเมื่อกี้ตอนฉันสู้เขาก็ไม่รู้แล้วฉันฝากเรื่องที่เหลือด้วยนะซิโต้
งั้นนี่คือขวัญเราไปตามหมอก่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยรำคาญละ เอ้า
ชีวิตฉันคงได้แค่เท่านี้แหละนะ เอ้ยเจ้ามูซันแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
<laughs> ภาพน่าสังเวชเหลือเกินนะ นี่นะเหรอผู้สืบทอดต่างของคนที่เกือบสะบั้นคอข้าได้
เฮ้ย
ช่างอนาถเสียจริง เจ้าน่ะอยากรอดหรือเปล่าล่ะหืม
ไม่ล่ะเจ้ามีแผนอะไรอีกงั้นล่ะ
สนใจซื้อประกันและข้าไหม
อีก็ได้
งั้นจงดื่มนี่ซะถือเป็นการทำสัญญา
ก็ได้เพื่อที่จะดูแล นิสุขวัญ กับคนอื่นต่อไป
แกปรับตัวได้แล้วสินะ
นี่มันอะไรเนี่ย
ผมแล้วล่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ว่าฉันกำลังบอกรักเธอผ่านทุกข้อความที่ส่งไป ก็เพราะฉันไม่กล้าจะบอกตรงๆให้เธอ ได้รู้